สวัสดีครับทุกคน ก็เรื่องของเรื่องไม่มีอะไร ก็เรื่องของเรื่องคือ เหตุมันเกิดจากที่ ผมนั่งดู คลิปหนึ่งที่เขานั่งทำเอ้ยไม่ใช่สิ คลิปหนึ่งที่เขาทำแฮมเบอร์เกอร์แล้วแบบ อยากกิน แต่บอกก่อนอื่นเลยคือผมเป็นคนที่ทำอาหารแบบศูนย์เลยศูนย์แบบไม่เป็นเลยจริงๆก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเบอร์เกอร์ ครั้งแรกในชีวิต โอเคไป ก่อนอื่นก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์กันก่อน
A few moments later.
ไม่รู้ใส่เยอะไหม แต่เราใส่เลย ใส่ มันเหมือน ครั้งแรกนะ มันก็ต้องมีผิดมีถูกกันบ้าง แล้วจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุก อยากรู้ว่ามันสุกไม่สุก มันจะยังไม่สุก กระเทียมไหม ตอนนี้ใส่ตอนไหน ซอสส่วนประกอบที่ใช้ทาบนเนื้อขนาดย่างโอ้โห เขาให้ทาบนเนื้อขนาดย่างเหรอ ไม่ทานแล้วจุ้ย สุกแล้วจุ้ย โอ้โหมีนี่ โอ้ยไหม้ปะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ทาบนเนื้อขณะย่างเอาอะไรทาล่ะ เอา ไม่ได้สิ โอ้ทำไมเป็นไงวะ ถูกแล้ว นี่แจมแจมพอแล้ว นี่ เอ้าร้อน แล้วก็ อะไรวะเริ่ม นี่ นี่ ใส่ผมได้ยังโอเค นี่ ช่ำๆไปเลยเพราะว่ามันน่าจะเลี่ยน ก็ใส่ชีสไปสอง นี่ เสร็จแล้วครับ burger ของผม ต้องมีซอสมะเขือเทศอีกไม่งั้นเลี่ยนชัวร์ มา ชิม กันเลยโว้ ทุกคนอยากให้ดู
เออ
ว้าเสียดาย ด้วย skill การทำอาหารเต็มศูนย์ แล้วก็จับปัญหาตรงที่มันไหม้ เอาออกเสีย โอ้เสียดาย เราจะเอาตรงที่ไม่ไหม้ออก โอ้ กำลังดีเลย นี่เอาไป ไป แจมนี่ตรงนี้ไม่ กินฝั่งนี้แทนก็ได้ ซื้อมา600 บาททำได้ burger 4 อัน ชิ้นนี้125ในราคา125 บาท ซื้อกันเถอะ ไม่ใช่ อิ่ม อิ่มนะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเบอร์เกอร์ ชิ้นแรกในชีวิต ถ้าแบบยังไงหรอ ถ้าคิดเฉลี่ยเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ ใน ราคา125 บาท เพราะผมซื้อของไป600 600ได้600นี้สามารถทำเบอร์เกอร์ได้4ชิ้น 4 ชิ้น แล้วยังเหลือขนมปัง เบอร์เกอร์อีก2ก้อน ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ125 บาทต่อชิ้น ก็ ถึงไม่อร่อย แต่ก็ได้ลอง โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่คือเบอร์เกอร์ชิ้นแรกในชีวิต ที่ทำเอง ถามว่าอร่อยไหม ซื้อกินดีกว่า แต่ก็แลกกับประสบการณ์นะเนาะ ไป เก็บของสิครับ รออะไร